Hello สบายดีท่านผู้ชม ยินดีท่านผู้ชมเข้าสู่บ้าน Bao Lao Texas เด้อวันนี้บ่าวลาวย้อนอดีตท่านผู้ชม บ่าวลาวพาไปเมืองลาวพุ่นแหละตั้งแต่ปีพันเก้าร้อยเก้า เก้าสิบหกท่านผู้ชมปีพันเก้าร้อยเก้าสิบหก นี่แม่นเส้นทางไปบ้านเกินเด้อท่านผู้ชม ทางไปทางไปบ้านเกินเอ่อ พอเพราะว่าบ่าวลาวสิมุ่งหน้าไปบ้านเกิน แล้วก็สิออกไปบ้านจุ่ม บ้านจุ่มบ้านแจ้งแคมเงิมพุ่นนา เออตามห้อยพอตามส้มตามห้อยพอแล้วก็เลยเซารถขี่ อืม ฮะเบิ่งไปพุ่นนะไปเบิ่งผู้สาวบ้านจุ่มตามส้ม ตามห้อยพอว่าซั่นพอเคยไปก็เลยอยากไปเบิ่งว่า พอเป็นหยังจังมาบ้านซ้ายนี่ว่าซั่น เออ นะก็มาฮอดบ้านแหละ นี่บ้านจุ่มเนาะ กับอ่าพ่อบ้านเพิ่นก็ต้อนรับอย่างดี เออ
เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา
อืม
เมื่อซ้ายไปสู่
เออ โดนนานมาแล้วท่านผู้ชมเนาะเออ เออ ไปบ้าน ออกไปกินข้าวกินน้ำอยู่ตามบ้านตามเมืองเนาะกับปราศจากผู้ใดต้องมีพ่อบ้านเพิ่น มานั่งกินข้าวนำ บ่แม่นมีแต่พ่อบ้านแหละก็มี ผู้สาวมาเย็นเราเย็นเบียร์พ่อแม่นี่นะ นี่ตามผู้ชมเห็นบ่นะ ผู้สาวบ้านจุ่มเด้ผู้สาวเลาะเงิมเด้อนี่เด้อ นี่ก็สิแม่นแม่เป็นแม่นเอื้อยเป็นแม่ของเพิ่นบอกก็บ่ฮู้ ว่าลาวกันนะ อ่า
เออลงเลยที่ต้องการลงลงลง
อืม
เฮ้ยแก้มไปละแม่จะแก้มไปละนี่นี่นี่
นะบาลาวมีคารมแหล้วถามว่าท่านมีลูกมีเมียบ่ว่าซั่นบาลาวบ่ยังท่านมีแหละ บ่มีคนมักคนหักเทื่อยังเนาะยัง ยังโสดซิงๆเด้ตอนนั้นถามผสม
เมามือนี่
หาอายุ
ว่างสิละบ้า เราเพื่อนสายโลด เออเมา มาเพื่อนเพื่อนว่าอ่านนะจอนแล้วเราก็มาแล้ว เออ เอาผู้เสียผู้สาวคนอันมึงมากกว่ามึงมาหากูกันมึงมากกว่าแล้วไป กูจะเอาที่อื่นบูด พี่น้องกูบูด กูรู้สึกเลย เราบอกเราดูสลายดี สีสี
นะ มาลาวกะปล่อยเขาลงไปจังซั่นแหล้วเนาะทางมาส้มเนาะสมัยนั้นเนาะ ไปฮอดบรรจุ่มพุ่นแหน่
ตายโลดมึงอย่าตาย
มาลาวก็มีกองแคมคอเดอร์ ตะกี้เนาะ
แล้วสิว่าของกู ไอ้มันคือกี่ลายแท้ กูหนีจากมัน สิบกว่าปีแล้ว
ผู้สาวเพิ่นก็งามแหล้วผู้สาวเราเงิมเนาะ มีคนงามๆงามแล้วบ่ สาวโมงในเวียงจันทน์เนาะ สาวชนเผ่าพี่น้อง เขาขายเสื้อผ้า นี่ก็กลับมาฮอดเวียงจันทน์แล้วนี่ อยู่คุมมิไซทางผสม กำลังสิพากันออกไปกินข้าว อยู่บ้านของ อยู่บ้านพี่น้องเนาะ อยู่บ้านดอกเตอร์ดาวอนเทพสุวรรณท่านผู้ชม อืม นี่ก็พากันไปกินข้าวในหานอาหารพุ่นนะ หานอาหารยังบ่หาน จำชื่อบ่ได้สมัยตะกี้หานอาหารเวียงไส้บ่หานอาหารยังน่ะ ลุง นี่ก็กลับมากินข้าว ลาบซีนเนาะ อยู่ทางเบิ่งเสียงขวนนะท่านผู้ชม กินข้าวกับลาบซีนเสียงขวน ตะกี้เขตนั้นกันบ้านเฮือนกำลังปลุก ลาบซี้น อาหารอาหารทางเชียงขวางลาบซี้นแซ่บสุดว่าซั่น อยู่ในเมืองเวียงจันทน์ สบายดีท่านผู้ชมยินดีท่านผู้ชมเข้าสู่บ้าน Bao Lao Texas เด้อ มื้อนี้ Bao Lao กะ กลับมาภาพย้อนอดีตอยู่ในเมืองปากเซท่านผู้ชมปีพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เออ นี่มันทางตัดใหม่ทางไปอ่า ทางอ่าบ้านดงสามสิบเนาะท่านผู้ชมกำลังเพิ่นกำลังตัดใหม่ นี่ก็ซึ่งมันโครงการกำลังสิเฮ็ดปั๊มน้ำมันนั่นแหละท่านผู้ชม กำลังถามกันอยู่ว่ามันเป็นหยัง เป็นทางตัดใหม่เพิ่น ก็ยังบ่ทันมีบ้านเฮือนคนดอกเดี๋ยวนี้ ตอนนั้นน่ะเนาะ อืม ยังมีแต่ทงไร่ทงนาอยู่ ทางไปบ้านดงสามสิบท่านผู้ชม ขี่มอไซค์แล้วก็กล้องโหมดเก่ามันก็สิบึ้มบั่มบึ้มบั่มเนาะ นี่ก็มาฮอด สวนอาหาร สวนอาหารหลักเจ็ดท่านผู้ชม มาสวนอาหารหลักเจ็ด สิมากินปลาหลักเจ็ดเนาะแต่กี้ก็ ยังเงียบอยู่ เขาถ่ายมันก็บึบบึบบับบับ หลักเจ็ดเมืองปากเซเนาะ อ่า Bao Lao Texas ยังหนุ่มเนาะเมื่อลาว กำลังสอนให้เขาถ่าย
มือตัวนี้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 
สวนอาหารหลักเจ็ด ในอดีต
แม่แม่มาเลยคือขาคน แขนคือขาคน
นะมาแล้วก็เข้าไปยืนอยู่เลยเด้
ไอ้ไว้ป้ายังไอ้ใบ ป้าแล้ว ป้ายังแหละ ป้านี่ค้าไปไหนว่า คิดว่าเป็นเหรอ เราเป็นแย่ โอ้แม่แม่ขาวไม่ได้ที่คนหนึ่งสองคน ขาวขาว
สวนอาหารหลักเจ็ดท่านผู้ชม ในอดีต ในปัจจุบันก็บ่ฮู้ว่าสิมีบ่หรือบ่มีก็บ่จักแต่ในในช่วง ช่วงนั้นมีสวนอาหาร อาจ ในช่วงนั้นอาจจะมีสองบ่อนเท่านั้นแหละคือหลักสี่หลักเจ็ด
กินก็ได้ ติ๊ง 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 เรียบร้อย เรียบร้อย นั่นเหรอ ฟ้าก็ว่าบ่หันฟ้าก็ว่าสิบ่ว่าไอ้ซัง คนลาววะนี่ฟังยังนะผู้เรา เออ ชื่อหยัง นี่ไปหา เออ เป็นหยัง จ้าเออ ดีบ่ กินเลยเด้อ มาหน้าวะนี่ มาย่างนี่ เดี๋ยวกินเรื่อง ยี่หรอ เนี่ยเนี่ย ถูกบ่ถูกเลย มีมะนาว โอ้มาไปขึ้นหลุมมาค่ะเกิด
ผู้สาวตำบักหุ่งท่านผู้ชม
ไม่ยังค่ะ โอ้โห เห็นค่ะเมียผม
พบกับผู้สาวตำบักหุ่งหลังจากตำแล้วก็ มันนั่งกินอยู่ในตูบเนาะท่านผู้ชม มีหลายคู่หลายคนนั่นแหละไปนะ
นะ
หาเมาแต่ลงหาเมาแต่ลง ตอนนี้กินปลาจับก่อนจะจับปลากินบาน
เห็นละ
นางเตะนางไก่เลย
มันบ่ได้ใกล้เนี่ยมันบ่ได้ใกล้ นั่งอยู่ใกล้ ถอยถอยถอยไป
เที่ยวเมืองลาวในอดีตท่านผู้ชม
เห็นปลาตัวใหญ่ไปเริ่มต้อน
เตะยิ้มเนี่ยเตะ เออ แม่นี่รอบเป็นหาบ่เคยเลย
นี่ เป็นกำลังเสิร์ฟอาหารในท่านผู้ชม จะเอาเข้าไปในตูบ <laughs> ตะกี้ก็มันก็สิเป็นตูบเป็นตูบแบบนี้เนาะยังแบบธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์อยู่ท่านผู้ชมในช่วงน่าตัวนี้ก็อยู่ในตูบตูบผู้สาวเขาได้ในท่านผู้ชม
เออมาเริ่มแล้วนะคะ
ตูบผู้สาวตูบผู้สาว
เออมันก่อนไม่ตามเกลือก่อนนะ
เขาก็ไปกินกับผู้บ่าวผู้สาวเขาหั่นแหละ
ไอ้เสือแดงไอ้เสือขาวเด้อเสือลายนั่นอยู่เนาะก็ซื้อยังเนาะ
<laughs>
เพิ่มเดือดฮะไอ้แล้วซื้อยังนี่เออ